กลุ่มอัสซอลิฮีนนี่คือกลุ่มไหนพี่น้องครับอัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิสซอลิฮีน อัสซอลิฮีนนี่ก็คือกลุ่มคนที่ประพฤติดี พยายามที่จะอิสลาห์ตัวเองพยายามที่จะพัฒนาหัวใจของตัวเองที่กลุ่มใจอยู่เนี่ยกลุ่มใจในเรื่องของการว่าในตัวของเขาเนี่ยยังมีมะเซียดข้างอยู่อิบรอฮิมบินอัดฮัมได้บอกว่าคนที่จะเข้าไปสู่ในระดับอัสซอลิฮีนได้ มันจะต้องผ่านขบวนการทดสอบอันใหญ่หลวงเลยหกประการด้วยกันหนึ่งก็คือประตูเนี่ยมาตกปิดหมดหนึ่งขบวนการเนี่ยมาปิดหมดเลยและเปิดประตูเจ็บป่วย แปดวันต้องไปห้าโมเก้าวันต้องไปห้าโมเดียวลูกนูลูกดีลูกนั่นที่บายมันเผื่อนไม่มี นี่ไงคนซอเล่ แล้วก็ประตูความเจ็บป่วยมาทันทีเจ็บนูเจ็บมาตั้งแต่เล็กๆอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเลยหัวใจของเขานี่จะขอบคุณพระองค์หรือไม่ อันที่สอง ประตูแห่งเกียรติถูกปิด คนนี้ไม่มีเกียรติเลยจงเล่ที่อัลลอฮฺตะอาลาทอดหยดเล่ที่ว่าเขาจะอยู่แบบไหน และจะเปิดประตูตกต่ำมาให้แก่เขา ตกต่ำนั้นเข้ามาทั้งเต็มตัวเลยนี่แหละ ประตูสู่ขบวนการคนซอลีฮินในระดับทุกทดสอบ อิซาอะฮับบัลลอฮุอับดัลอิบตาลาฮูเมื่ออัลลอฮฺตะอาลารักผู้หนึ่งผู้ใดอัลลอฮฺตะอาลาจะทดสอบ เมียอาจจะไปบาคนอื่นอ่าทั้งเราที่อยู่เรืออัลลอฮฺตะอาลารักอัลลอฮฺตะอาลาให้สามีเขาเราไปชอบคนอื่น อ่าเราก็เสียนาพอสมควรนะรุมริมรุมริมนี่ไงขบวนการแต่ถ้าหนิง พอเขายึดโยงอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปะนะแต่ถ้าไปตามเกมเอาทุกอย่างทุกวิธีทาง ทางเลย มันจะไปนอกกรอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางเอาไว้ด้านที่สามก็คือปิดประตูความสุข และเปิดประตูความลำบาก เรารู้แล้วลำบากคือแบบไหนลำบาก ด้านที่สี่ก็คือปิดประตูแห่งการหลับนอนมันคนเดียวเพิ่งเกิดโลกนั่นพี่น้องครับแต่ถ้าพอลูกเย้ยก็ไม่ได้รับเลย เพราะเราต้องหาเงินให้โรงเรียนนะตอนเด็กนั่นคือว่าทำ เปลือเวเป โดยโดยโดยเวเป ใช่ไหมตีหนึ่งตีสองแล้วก็ยังโดยโดยอยู่เลยก่อนไฟนี่ปิดไม่ได้ถ้าปิดเด็กมันรองต้องเปิดเอาไว้ เด็กแต่เด็กอาบน้ำกันปล่อยไปโทกในอ่างนี่วีตันตี้แต่เด็กปัจจุบันมันคงจะไม่อะนะ แต่ว่าก็ไม่ได้นอนอะ เกล็ดเลือดต่ำมังเลี้ยงมังเด็กเลี้ยงมังอ่ะก็พากันไปห้าโมงก็ไม่ได้รับไม่ได้นอนพ่อยิงโตไม่ได้นอนเลยมันเค้เค้คอ ถึงพ่อเย้ยนั้นเป่าผลต้องห้าเบียให้เรียน นี่ก็คือบททดสอบเนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสมองนี่คือไม่ได้พักเลยต้องคิด ต่อมา ประตูแห่งความร่ำรวยหมด บ้านเพื่อนเอารถเพื่อนเอาแล้วแต่ที่มาแบบไหนนะเราไม่รู้จน อยู่ในความจนตลอดและ ประตูแห่งความขัดสนเข้ามาทันทีนะ บางทีอาจจะเคยมีที่ดินเคยมีบ้านพอปัจจุบันเทปจะไม่เลือกอะไรเลยพี่น้องอย่าดูโทษเขานะ ว่าไอ้นู่นมัดตัวแล้ว เลือดแต่ปลาทุงอย่าเด็ดขาดเพราะนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในขบวนการอัลลอฮ์ตาลากำลังทดสอบเขาอยู่เขาผ่านจุดนี้ไปได้ตำแหน่งอัสซอลิฮินจะติดทันทีเลย ต่อไปข้อสุดท้ายก็คือฟันไอ้ตรงนี้ที่สร้างแบบนั้นอ่ะอันนี้เดือนหน้าที่ไปเที่ยวตรงนู้นเดือนนี้ก็จะไปกินห่อตรงนั้นงานนัดตัดตกเบ็ดได้เขาตรงนู้นไม่มีไม่มีคนกลุ่มนี้ไม่มีแล้ว พอเลยต้องห้าเช้ากินขำให้อยู่ได้เป็นวันๆนี่แหละบททดสอบฮอกอย่างที่อิบรอฮิมบิลอัดฮัมบอกว่าเมื่อผ่านจุดนี้ไปได้อินะอันอามัลลอฮุอะลัยฮิมมินันนบียีนวัสซิดดีกีนวัชชุฮะดาอิวัสซอลิฮีนจะเกิดขึ้นในตัวของเขา